ความคิดนำมาซึ่งความรู้สึกเนาะบางทีความคิด ก็ไม่ปนมากับความรู้สึก อันนั้นน่ะยังไม่เป็นผลกับชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณคิดด้วยรู้สึกด้วยอ่ะอันนั้นน่ะเป็นจุดดึงดูดของคุณแหละ รู้สึกดี คุณได้แก่ตัวเองแล้วนะ จิตใจคุณก็เบิกบานเป็นสุข แต่ถ้ารู้สึกไม่ดี ข้างในคุณก็ร้อนรนแล้วพวกนี้ทำให้ไม่สบายเจ็บป่วยด้วยนะ ความคิดที่มันลบๆ ความคิดที่มากับความรู้สึก แล้วรู้สึกลบเนี่ย ความคิดที่รู้สึกดีก็รู้สึกเบิกบาน เหมือนอย่างครูมีบางช่วง เฮ้ยต้องการเงินหาเงิน แล้วบางทีชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ย มันก็มีความเครียด เฮ้ยอยากได้มากอยากได้ คุณรู้ป่ะไอ้ความอยากได้มาก มันคือความกลัว กลัวว่าจะไม่มี กลัวว่าจะไม่ได้ มันก็ดึงดูดแบบนั้นอ่ะ ครูปล่อยเลยนะ ครูรู้แล้ว เอ้ย ไม่ได้วะเพราะครูก็พัฒนาตัวเองมาตลอด ครูหยุดเลย เอาวันนี้ฉันตั้งเสาสัญญาณใหม่ ฉันขอขอบคุณสิ่งที่มี อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด ฉันทำถึงที่สุดแล้วตรงนี้ ช่างมัน ครูก็พูดคำว่าช่างมัน เฮ้ยชีวิตมันดีขึ้น ครูขอบคุณสิ่งที่ครูมี มันต้องทำซ้ำฝึกฝนเนาะ มันไม่ใช่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะดี ไม่ใช่ มันต้องฝึกฝน แล้วก็ทำซ้ำให้คุณอยู่ในแดนบวก สุขสงบใจอันไหนวางได้คุณวางเลยทำเท่าที่เราทำได้ ครูขอให้คุณโชคดีเนาะทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆจากใจ Kruthanya ค่ะ